รอบแขนก่อนหน้านี้คือ 33 เซนตอนนี้เหลือ 26 เซนแล้วค่ะ เรียกว่าใส่สายเดี่ยวเกาะอก หรือว่าใส่เสื้อแขนกุดได้มั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
Break it to the top while I am messing up the numbers. Though I'm drowning, I can stop it, 'cause I just
สวัสดีค่ะ ชื่อมี่นะคะภาวินีค่ะ ปัจจุบันก็อายุ 45 แล้วค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทสถาปนิกย่านอโศกค่ะ เป็นคนตัวสูงใหญ่ สูง 171อะค่ะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างโครงใหญ่ คือจะมีปัญหาไขมันสะสมที่ต้นแขนเยอะ และอีกปัญหาหนึ่งก็คือเป็นคนมีโรคประจำตัวค่ะ คือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีสอบถามคลินิกหลาย ๆ ที่มาบ้างอะค่ะ เพราะความที่เรามีโรคประจำตัว บางคลินิกก็ปฏิเสธที่จะไม่ทำ และบางคลินิกหลังจากคุยกับคุณหมอแล้ว เวลาถามคำถามอะไรไป แล้วก็อาจจะไม่ค่อยประทับใจกับคำตอบของคุณหมอสักเท่าไหร่ แต่พอหลังจากที่มาปรึกษาที่นี่ ครั้งแรกที่ได้เจอกับคุณหมอโบค่ะ พอถามทุกคำถามไป คุณหมอตอบคำถามได้ค่อนข้างประทับใจค่ะ เลยตัดสินใจที่จะเลือกทำที่นี่ค่ะ คุณหมอ nice มาก ตอบคำถามได้เคลียร์มาก ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากปรึกษาเสร็จก็วางมัดจำวันนั้นเลย เริ่มดูดไปช่วงประมาณมีนาค่ะ นี่ก็ดูดได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆจะ 3 เดือนแล้วค่ะ เล็กลงเยอะเลยค่ะ จากรอบแขนก่อนหน้านี้คือ 33 เซนตอนนี้เหลือ 26 เซนแล้วค่ะ เรียกว่าใส่สายเดี่ยวเกาะอก หรือว่าใส่เสื้อแขนกุดได้มั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ความประทับใจขอแยกเป็นข้อๆเลยนะคะ ข้อแรกคือเรื่องสถานที่ เข้ามาครั้งแรกนี่คือสถานที่สะอาดมากเลยค่ะ เรียกว่าสะอาดเรียบร้อยสมกับเป็นสถานพยาบาล อย่างที่ 2 คือเรื่องของบุคลากร น้องเจ้าหน้าที่น่ารักมาก ให้การต้อนรับดีแม้กระทั่งน้องแอดมินนะคะที่สอบถามมาครั้งแรกก็คือตอบคำถามดีมาก อย่างที่ 3 คือคุณหมอ คุณหมอตอบคำถามดีมาก ให้คำแนะนำที่มั่นใจถึงทำให้ตัดสินใจเลือกที่นี่อย่างไม่ลังเล คือเรียกว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ทำเสร็จเลยล่ะค่ะ ทำเลยค่ะ อย่าลังเล แล้วก็อย่าคิดนาน ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยค่ะ ดังนั้นทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราสบายใจ ให้เราดูดีขึ้นสวยขึ้น เสริมสร้างบุคลิกให้กับตัวเอง ทุกอย่างมันจะส่งเสริมกับภาพลักษณ์หน้าที่การงานด้วยค่ะทำเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องดูดไขมันนะคะ ต้อง TheYoung Clinic ค่ะ